มาครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดไข่ใส่โบโลน่าหมูนะครับ เป็นอาหารจานด่วนง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณนะครับ ก็นำไข่ที่เราได้ตีไว้นะครับ พร้อมกับหั่นโบโลน่าเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไปในไข่ แล้วก็เอาลงทอดได้เลย ไม่ต้องรอให้ไข่สุกนะครับ ทำการขยี้ไข่ได้เลยนะครับ กวนไข่ให้ขยี้ให้แตกออกจากกัน แล้วก็เอาข้าวสวยใส่ลงไปได้เลย จะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ปริมาณคนที่จะกินนะครับ ก็ใส่ให้เหมาะสม ในที่นี้ก็กินกันประมาณ สี่ คนก็ใส่ข้าวไปประมาณ หนึ่งถ้วย ก็ใช้ตะหลิวนะครับ คลุกเคล้าข้าวกับไข่ให้เข้ากันให้ทั่วนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ค่อยๆคลุกเคล้าเข้าไปเรื่อยๆ จนเป็นเนื้อเดียวกัน ก็สำหรับไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวข้าวจะไหม้นะครับ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันทั่วแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสโดยการใส่ซอส แล้วแต่ใครจะถนัดจะใส่น้ำปลาก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เราใส่ซอสแม็กกี้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้แม็กกี้กับไข่แล้วก็ข้าวเข้ากัน ดูจากสีแล้วก็สีเริ่มสวยน่ารับประทานแล้วนะครับ หลังจากที่ใส่แม็กกี้ลงไปใส่ซอสลงไปก็ลองตักชิมดูนะครับ ว่ารสชาติที่ปรุงลงไปนั้น รสชาติมีความอร่อยถูกปากของเราหรือยังนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่โอเคก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่ซอสปรุงรสลงไป อาจจะเติมน้ำตาลสักเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันมากที่สุด เท่านี้เราก็จะได้ข้าวผัดไข่ใส่โบโลน่าหมูแสนอร่อยแล้วนะครับ แนะนำนะครับ รับประทานตอนข้าวร้อนๆนี่แหละ อร่อยจริงๆเลยครับ